มันเอาเขามาง่ายเพราะโลเนาะ คือว่าสิถึงไว้ไว้ แต่ว่าถ้ากินข้าวเมื่อยเพราะแห้ง
อืมอืม มายากอยู่นะ ถ้าไม่มีรถก็มาลำบากค่ะ
ธรรมชาติตัวนี้เนาะ
ธรรมชาติแล้วนี่
กกไม้เกิดบ่ได้เลย
อืม หินเลยแหละ หิน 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 หิน
ธรรมชาติธรรมชาติ
นี่กินแต่สมองคนเนี่ย
ธรรมชาติธรรม
<chuckles>
รูปสมอง
ลายมันสวยอยู่นะ
รูปสมองคนเลย
ลายสวย ลายสวยค่ะ
ที่บ่เฮ็ดหอดมันหอดหน้าผาเลย ทางรถ อันตราย
อืม ไม่ให้รถเข้ามาหรอก
มอเตอร์ไซค์
เพราะพื้นมันไม่เรียบไง
มอเตอร์ไซค์เขาขี่ไปอยู่เนาะ พวก
นี่พ่อเข้าที่เส้นนี้
เธอต้องใส่ผ้าใบ
เข้าหรอ
ไปไหน
วันหลัง
นี่ไง
วนไปถึง
นี่ไงทางเข้าตรงนี้
ห้ามนำรถทุกชนิด
อืม
ก็เกิดง่าย หน้านี่ก็เขียวไปมากหลังเขา
นี่นาแล้งเนาะถ้านะ
ยังเขียวอยู่เนาะเอามันเขาลงมานั้นมีน้ำได้แม่นบ่
อืม
บนรถทางขาด เขาเฮ็ด <laughs> ห้องน้ำนี่มีเบิดทุกวัน เป็นเขาเพิ่นว่ามา
ทางเดินเข้ามาเจ็ดร้อยเมตร เดี๋ยวก็เห็นความจริงแล้ว
ถึงมันจะเป็นฟังเล่าอยู่กว่าเนาะ
ทางนั้นบ่พอก็สิเป็นนั่นแหละ
เขาได้เขาได้บอก ที่ก็ห้างเสือก เราคิดเราห้าง
มันก็สิเริ่มแล้งแล้วเดะพ่อเนาะ
เรื่องตัว
เพราะว่าหน้าเดือน
ยันแบบ ท่านว่ามกรา กุมภามีนาเมษาเอาเส้นนั้นเขาบ่ให้ไป
ก็ไปได้อยู่มั้ง
แต่ละที่กัน
อืม
เขาพูดกันเลย
ที่จริงเขา เป็นทางอัน
บอก
อ๋อ ตรงนั้นเขาให้เป็นลานกางเต็นท์พ่อ
โอ้ให้
เออที่เรียบๆแม่นกางเต็นท์พักกลางคืน
คนเนาะให้คนจอดผู้ใดมาเที่ยวมาชม อืมผู้ผู้บ่ลงเมื่อ
อันเนี้ย แม่น พวกที่อยากนอนอยู่
เพราะ ตัวนี้ คนเที่ยวตัวนี้ไปหนาผา
อืม อันนี้เดินไปหน้าผา
อืม
อันนั้นล้อมให้เป็นจุดกางเต็นท์
เที่ยว พยายามเวียนมาหลายเที่ยว มาบ่ฮอด คือที่มันทางบ่ดี
เหลืออีกห้าร้อยเมตรก็จะถึง
บ่
อืม นี่ไง
ใช่เรายังไกล
ป้ายบอกไว้ อีกห้าร้อยเมตรนะ
โอ้
ผาชนะได ใกล้นิดเดียว ไปต่อ
ก็
กล้าตามมาไหมเนี่ยกล้า
น่าอยู่ดอก กกอันนี้หลายพวกกกตรงหมอง
กกหยังเกาะพ่อ
กกตรงหมอง
ต้องมองแปลว่าหยัง
เริ่มเป็นยาตัวพวก
บ่
เปิดเสียงอยู่ป่ะ
กกตองหมองตองหมอง
ใช่ ๆ เปิดเสียงอยู่
ไปโน่นเนาะ
โอ้นั่นไงมีคนเขากลับลงมาแล้ว
เขาไปเลาะก่อนเฮาเขาก็มา
อืม ที่จริงเขาน่า เขาคงจะมากันเช้า ๆ เนาะ
อืม
พวกนี้มาชมพระอาทิตย์ขึ้น
ยามเช้าสองชั่วโมงออกจากบ้านเฮาบ่ทันดอกเนาะ
บ่พ่อต้องคนพักที่นี่แหละอืม
มามานอนอยู่แถวนี้บ่
คนต้องพักนี่แล้วมาดูพระอาทิตย์ขึ้นไง
ตีสี่ฮอดหกโมงฮอดเลยหกโมงบ่ให้ขึ้นนั่น
อืม แม่น
ถ้าต้องมาอยู่ใกล้ๆจังสิทัน
ถ้า ถ้าเขาเจ้าสิมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น เขาเจ้าต้องมา
มานอนที่
ค้างอยู่นี่ แม่น ถึงเวลาตีห้าก็ย่างเข้าไปแล้ว เพราะว่าที่นี่มันขึ้นเร็วนี่
โอ้เตรียมโลด โอ้มันจังทันเขา
อืม
ไปอยู่ฝุ่นมาบ่ฮอดหงเตรียมซ้ำเนาะ
บ่แหล้ว อืม
มันเบิดเวลาก่อน
ถ้าคุณจะดูพระอาทิตย์ขึ้นต้องค้างแรมที่นี่แหละ ค้างพักค้างคืน
อู้เยอะคิวเขาช่วง
อืม
ใกล้ๆบ่ฟ้าขนาด
ไม่ใกล้ ถ้าเดินเช้า ๆ ก็ไม่ร้อนนะ <chuckles>
เดินถ้าเดินเดิน
ยังไกลไหมยังไกลไหม
เดินสบายสบายครับ
ห่วง
<chuckles>
ยังไม่ไกลบ่
ไม่ไกลอะไม่ไกลอะครับ
เออ
เดินเล่นๆน่ะ
จ้ะ
<chuckles> ค่ะ
เออ
เดินเล่นไปเรื่อยๆอะครับ
<chuckles>
เยอะสุดห่วง
ท ทำ อ๋อ แม่นพ่อ เนาะ ทางนั้นมันก็สิคล้าย
มันฟัง
ๆ
ฟังเมืองลาว
ที่เราไป อั่น วัดภูพร้าวก็สิวิวจั่งซี้เดะเนาะ
เนาะโอ้วันเขาไปไหว้
ภู อืม
ผานั่นน่ะสวย
เนาะ
ผานั่นน่ะสวยที่ผาเป็นผาดำๆอะสวย
สงสัยอยู่ฝั่งโขงข้างลาวพุ่นห่วงเนาะหรือหรือฝั่งเฮาแม่นเนาะ
อืม ๆ ก็สิแบบ
มัน เออมันขึ้นขวนเนาะ
มันขึ้นเป็นเขา มันก็สิเป็นฝั่งเขา
เราเห็นเต่ายักษ์ป่ะ
อ่ะ
เต่ายักษ์
นายเจ้ายักษ์
อ๋อเนี่ยแหละเต่ายักษ์เหรอ
เต่ายักษ์หันหัวไปทางนี้เต่ายักษ์เห็นป่ะ
เหรอ ใช่
ไปตายเอาหมดไปดูทั้งนี้ก็ดีนะพาน
ต้องต้องใส่ผ้าใบมาเพราะว่าเดินสบาย
อืม
ใส่แตะมันจะเก่งๆ แล้วเราซื้อผ้าใบมาเป็นงานก็เรียบร้อย หายแน่นอน
อ๋อ พื้นหินนี่นะ สวยงามไหมนะ
กล้ามากโลกกะ
<chuckles> กะเดี๋ยว
กล้าอยู่นะ
ช้าจะตาย
รอ รอแม่พ่อเข้ามา อืม
นี่เนาะ พระลานหินพระลานหิน พระลานหินพระลานหิน
อืม
นี่ไงเธอนี่มาถ่ายนี่
ไหน จะไปตรงไหน เราเดี๋ยว เราตรงขึ้นไปก่อน
ไม่ใช่ถ่ายก่อนก็ได้
อ๋อ
เห็นไหมสวยไหม
อันนี้ระหว่างทางเนาะ
สวยไหมสวยไหม
ระหว่างทาง
ถ่ายเอาอะไร
ส่วนใหญ่หินมันก็จะเป็นประมาณคล้ายๆกัน
แดดร้อนแดดร้อน
ไป ตรงไปก่อน
แดดร้อนแดดร้อน มันมีรอยอยู่บ่
ทางเดินธรรมชาติ
สองร้อย บ่ เรื่องกันเนาะ ความใจตัวเรา ต้นห้อง รอคนรอคือไว้แบบที่เขา
ผัดใบมันผัดใบ
หมากมันช่วยพวก
ไปไหน
หมากมันหมากข้างหมากข้างหมากข้าง
มาทางนี้มาทางนี้
เอ้มาพี่ หลงทางนะ เดินไปคนเดียวหลงทางนะ
เออมาทางนี้ก่อน
ให้มันถึงก่อน
ไปจุด
ขากลับ
จุดของเขาเลยก่อน
ค่อยๆมา
จุดหลักเลย
ว่านอนเป่าอีหยังเนาะ
<laughs>
ว่านอนเป่าสี
นอนเฝ้าเบิ่งพระอาทิตย์ไงพ่อ
โอ้
มันสิเห็น
บ่แม่นแนวอื่นหรอกเนาะ
แม่นแม่นจุดของเขาก็คือผาชนะใด เป็นจุด
ย่ำย่ำเขาสิเบิ่งสิมาเบิ่งอยู่หน้าผานี่
แม่นพ่อ
เวลาตะเวนขึ้น
อืม
ไปเบิ่งหม่องอื่นก็บ่จัก
เออตรงนี้ขึ้นชื่อเลยว่า
โอ้
สิเห็นแรก
เบิ่งอยู่มื้ออื่นก็ซ้ำเขาเบิ่งอยู่กับหน้าเฮาน่ะเนาะ
ๆอือ เออ ถ้าพระอาทิตย์ตกไปเบิ่งแหลมพรหมเทพ
อยู่ซะ
ภูเก็ต
อยู่ภูเก็ตบ่น่ะ
แม่นถ้าพระอาทิตย์ตกนะ
อืม
ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นผาชนะใด อุบลราชธานี
อืม
เขาก็มีจุดของแต่ละที่
นั่งไกลไปไหนหน่อย นั่งไกลไปไหนสิถึง
ครับบ่บ่หลายครับ
บอก
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ ตัวเล็กก็ขึ้นมาถึงแล้ว <chuckles> สบายจังเลยคนนี้
กลับแล้วเนาะ กลับแล้วมาถึง
ร้อนมากร้อนมาก
เอ
<chuckles>
อ ไม่ไหวแล้ว
หมวกเสื้อเยอะเนี่ย
พวก
ถ้าไม่ใส่หมวกฉันตายไปนานแล้วเลย คิดตก
ขนาดนั้นเลยหรือ
เลือกคิดตกคิดตกคิดตกร้อนเป็นลม แจมไปเที่ยวใส่ผ้าใบมา
เฮ้ยมันบกไก่มันบาเท่าไรพวกแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตรพอว่างหันหามานี่น่าสิสักเหลืออีกสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วมั้งนี่
เรื่องที่หอด
อืม <chuckles>
แต่เริ่มมันจอดรถเท่าไรก่อน
แต่จอดรถมาถึงนี่แปดร้อย
เดิน เดินรอบสนามศุภสองรอบ
เหยียบกิโลเว้ย
อืม
แปดร้อยเมตรแล้วรอบสนามศุภชลาศัยสองรอบ
หรอเหยียบเหยียบเลยโน่เนาะวะ
อืม
คนมันอยากไปเห็นทุกคน
<chuckles>
เนาะ
เออ มาแล้วก็ต้องให้ถึงสิ
ฮะ
มาแล้วก็ต้องให้เห็น
มันต้องต้องพยายามเนาะ
อืม ไม่งั้นก็ไม่ถึง
ใจทำไรทำหนึ่งบ่เห็นดับ
บ่แล้วถ้าไม่ใจตั้งใจ
บ่บ่ บ่ตั้งรักเนาะ
อืม อีกสิบปีก็ไม่ได้มา
โอ้ ถ้าเบิ่งแต่ตะเวนขึ้นทอตัวบ่บ่มีแนวไรตัวนั้น
บ่ มัน
พวกนอนเต็น
ก็สิแนวนั้นล่ะก็สิชมวิวนำแถวหมู่นี้ล่ะ
โอ้มันก็มีบนส้มน้ำมันมันนี่เนาะ
อืมก็สิมีไปข้างเคียง มีที่เที่ยว ก็ที่เขาโฆษณาไว้ล่ะพ่อ มันก็ใกล้ผาแต้มมีใกล้เออ
หน้าผานี่หน้าหน้าผานี่สิ
จุดท่องเที่ยวของ
หน้าผานี่สิซ้ำกันกับผาแต้มบ่
น่าสิประมาณกันนั่นล่ะ
กับผาอันปูพม่าเนาะ
อืม
ช่วงเดียวกันน่ะบ่
ทางอีสานมันก็สิเป็นผาผาไปแนวนี้ล่ะ
ลูกทรงมองหลายเว้ยพร้อมสิถึงแล้วบ่หวานที่เป็นสั้นๆ
อืม มันเป็น
ค่อยเดินค่อยเดิน
ตรงนี้ลมเย็น
นะ ยังเป็นสิเจ็บบ่
พักก่อนได้ว่าตรงนี้ลมเย็น
เราเย็น
พักก่อนก็ได้
โอ
เห็นไหม้ลมเย็นเห็นไหม
เออ เย็นเย็นตรงนี้ลม
พักก่อนก็ได้เนี่ยพักแป๊บหนึ่ง
ลมธรรมชาติลมธรรมชาติ
พักไปก่อนแล้วกันนะ ค่อยไปต่อ
ลมธรรมชาติ
ไม่ไม่ยอมแพ้พ่อตา
<laughs> รับว่า
ตาคืออยาก
เธอจะอายพ่อตานะ
ตาคืออยากเป็นแง่งบ่
เจ็ดสิบแปดกับห้าสิบแปดแข่งกันสิ
เธอไม่รู้อะไรไม่ฉันถาม ถามคนที่ที่เฝ้าเฝ้ารีสอร์ท
อืม อืม <chuckles> เขาว่าไง
ถามว่าพ่อตาอายุเท่าไหร่เขาบอกว่าหกสิบห้าค่ะ
แปดทิศชั่วแปด
<chuckles>
หกสิบห้ามั้งค่ะอะไรเงี้ย
ทิศ
เหรอ
อ่า
โอ้
เจ็ดสิบแปดแล้ว
ไม่บอกว่าทายผิดแล้ว ตาเพิ่งหกสิบ <laughs> โกงอายุ บอกตาแปดสิบแล้วค่ะตา
ว่าม่วนไปฉันแล้วบ่ว่านี่ ว่าม่วนแก้เส้นบ่ว่านี่
แปดสิบแต่หัวใจ
ต้นสะแวง
หัวใจวัยรุ่น
ต้นสะแวงหน้าเฮา
ตะแบกบ่ภาษาไทยว่าตะแบก ตะแบกบานแล้วร่วง อันพ่อมันบ่มีดอกบ่ฮึน่ะ
โอ้กินน้อยกินดอก
อ๋อ มันสิเป็นหน้าใด
กินหมากเนี่ยยามบุญเดือนสี่บุญเดือนสี่เกาหมากคือช่วงมาไล่
เมษาหรือมีนา อ๋อ
ถึงแล้วบอกพ่วงบาท
โอ้ เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้วนู่น
มันมันบอกแล้วแล้ว เพราะว่าจอดรถมันยากเมื่อยเขาบอกมา
สู้สู้
จอดรถแบบคือ โอ้ยอยู่ในน้ำสิ
ว้าว สวยสวยสวย
หมอกหมอก ข้ามหมอกควันไฟ
ฟ้าสวย ฟ้าใส
หมอกควันไฟแล้วเออถึงแล้ววัด ถึงแล้ววัด เขาให้รถมาเนาะ ออกรถมา ได้ ต้นเบี้ยไก่กับพวง
ต้นเกลือไก่
ต้นมัก ต้นมักเบี้ยไก่
ภาษากลางคือต้นหยังล่ะ
โอ้ธรรมชาติธรรมชาติพวกเขาเขาเบิ่ง
ป๊าดภูเขาคืองามแท้นั่นพ่อ
อยากมาอีก ลมอยากมาลมอยากมา
ว้าวว้าว
นี่เดี๋ยวมันจะแม่นพวก
เนาะ โอ้ย สวยมาก สวยมาก
เอ้ย
สวยมากค่ะ สวยที่สุดเลย
จบไปสิเลย ชมวิวชมวิว น่า
งามบ่พ่อ งามงาม
งามงามตัวฟ้าแต่
งามกว่าผาแต้มบ่
ก็มีคนเบิ่งกวางกว่ากัน
โอ้ ผาชนะไดค่ะ ผาชนะได
พูดป้ายเขาเขียนแบบ
อืม มันสูงจากพื้นกี่กิโลเมตรต้องไปอ่านเนาะ
ลงลงลงข้างนี้ ลงข้างนี้ ลงข้างนี้ไปดูหน้าผาก่อน
ไปอ่านไปอ่าน ไปอ่านระวังหล่น
ใจเย็นพ่อใจเย็น
หน้าผาก่อนที่ไปเรื่อย
ใจเย็น
เจาะเจาะ
ใจเย็นเย็น
ไปเรื่อยเจาะ
ใจเย็นเย็น
ได้โอ้ลงไปแล้ว
เขาเขียนหยังพ่อ
เอาแปลง
ฮะ
ไม้
ชื่อต้นไม้ติ
คุมยังที่ปวด เอานี่น้ำด้วยใช่ไหม ฟองน้ำด้วย
โอ้ โอ้ คือไม่มีควัน ของชาวบ้านบ่
อ่านว่าจังไง
อันตราย
อันตรายหน้าผาสูงชัน
อันตรายหน้าผาสูง
หน้าผาสูงชันปุ้ย
พอแล้วพ่อจะไม่ไป
สวยงาม ป๊าด พ่อน้ำคือเขียวมรกตแท้
แบบเดียวกับพานางคอย
บ่ผานางคอยก็งามบ่ พ่อผานางคอยมีอันนี้บ่
พ่อ
มีน้ำไหลผ่าน
ไอ้หม้อเข้าใจหัว
อู้ สวยนะ
ตัวนี้ของวิวหลายกว่ากันเนาะ
อืม
มีคลองน้ำนี่
มันลงไปได้บ่พ่อนี่
มันก็จะเดี๋ยวก็ทำ
มันต้องมีทางลง
จะมีทางลงอยู่มันนะ
โอ้นั่นไง
คุณมาดู
มีคนไปอยู่ตรงนั้น
ทายเอา
เราถือกล้องอยู่มองจากกล้องนะ
ครับ
ดูทางด้วยนะ
ว้าว สวยค่ะ มีสายน้ำ
ขันกระยองหินไฟพ่วง
สายน้ำอยู่ในหุบเขาอ่ะ สวยค่ะ สวยมากๆเลย สวยมากเลย
อย่ามัวมองแต่กล้องนะดูทางด้วย
อืม สวยค่ะ สวย โอ้ สี ถ้าเราลงไปตรงนั้นได้ยิ่งจะน่า สวยมาก เท่ากับฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาวเหรอ หรือไง เนาะ สวยจัง
พักก่อนก็ได้ เหนื่อยก็มานั่งพักเสียก่อน
นี่ค่ะ โอ้ สวยจังเลย
เหนื่อยก็มาพิงก้อนหินก่อนนะ
<laughs>
มาพิงก้อนหินก่อนเป๊ก
โอ้
โอ้มัน
พ่อฟังข้างล่างมีบ้านคนเนาะ
ฟังกันบอก
แน่เลยพ่อมองลงไปน่ะ
เห็นสมบอก
นั่นเด้เฮือนคน
สังกะสีบอก
เออ
มันก็จะมีทางไปอยู่มันขาดเป็นยาวพวก
เนาะก็แสดงว่า อันนั้นคือแม่น้ำหยังล่ะพ่อ
มันโมเมนต์อันฟังน่ะมันบ่เป็นเขตของ โมเมนต์ของเมืองไทยนะคือบอก
น่าสิเป็นฝั่งลาวเนาะพ่อเนาะ
อืม
โอ้ย ฝั่งพู้นน่ะคือมีรถจอดหลาย เขาเจ้าก็สิมาแหล่งท่องเที่ยวบ่
ใช่ มาแนมเห็นกูโดนแนมบ่เห็นเลย
นู่นเด้นั่น
ใช้มีรถสม
นั่นแหละหรือว่าบ้านคนวะพ่อ
กะว่านคนเบิ่งทั้งมีสังกะสีบ่
เนาะ ชุมชน
จะไปใกล้นาผาเลยเด้อ อยู่ธรรมดา
โอ้ย สวยสวย
อุ้ย
สวยจริงๆเลย
บ่เฮ็ดหัวใส่ที่ฟ้าแจ่มเลย
เนาะ ปล่อยไว้เลย ธรรมชาติ ถ้ากั้นหน้าผามันสิขวางทัศนียภาพอะพ่อ
เอออย่าไปเลาะไก่ได้อย่าไปเลาะไก่
ถ้าจะต้องปล่อยแบบนี้ <laughs>
อยู่ธรรมดาอยู่ธรรมดา
ตกลงไปคงไม่รอดเนาะ
ไปมองหลาย มันบอกของจริงนี่นะ
อู้มันชันจริงๆแบบว่ามัน
เก่งไปไหนล่ะ เก่งไปไหนล่ะเก่ง
แล้วค่ะ จะส่องให้ดูข้างล่าง
เก่งขึ้นข้างบนบ่
เป็นผาที่แบบตั้ง
มานั่งที่ก็ลอยมานั่งที่นี่ก็ลอยเอามานี่ขึ้น
เก้าสิบองศาเลยค่ะตั้งตรงเป๊ะเลย
ขึ้น
ไม่กล้าส่องเลยนะคะ แต่ว่ามองวิวไกลนี่สวยมาก
เห็นบ่ก้อนหินอันไผ่คือพวก
อันไหนพ่อ
สันกระยอง สันกระยองเฮ้ยว่าเอาพี่ก้อนหินพี่ร้าย
อ๋อ <laughs>
พี่ร้ายหก
ใช้อ้อมใช้อ้อมเนี่ยฉันไม่กล้าเดินตรงนี้
ฮะ
สวยจัง สวยที่สุดเลย พ่อถ้าอากาศตอนเช้าคือสิเย็นสวยงามกว่านี้ดิ ผาชนะได
เธอเธอรองเท้ากัด
พ่อพ่อมาถ่ายรูปตรงนี้เด้อ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
แกมโบเธอมันกัด
โอ้
โคตรกัด
อันตรายหน้าผาสูงชัน เราก็แค่มา
คู่ที่หายไปอ่ะไม่กัด คู่ที่หายไปอ่ะไม่กัดเลย
สวยนะ สีน้ำ สีน้ำเขียวมรกต อมฟ้าฟ้าหน่อย สวยสวยสวย เมืองไทยมีสวยจริงๆค่ะ ไม่มาไม่รู้ ต้องมาดูกับตา เอาคุณตามายืนตรงนี้เราจะถ่ายรูปค่ะ เรามาถึงแล้วผาชนะได
เอ้าโอ้ยามเขาสิมาเบิ่งตะเวนเขาสิมาเบิ่งนี่
แม่นพอนี่ล่ะกสิมาล่ออยู่นี่ล่ะล่อหน้าผานี่มันสิโผล่จุดใด
คนบ่
แม่น
ยามตะเวนคือ
อืมเอาพ่อยืนตรงนี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูป
นี่บ่
แม่น
เดี๋ยวสูงสุดอันนี้เนาะ
อืม
พวงคือว่าบ่
คุณตา
เฮ้ย
โอ้ย มาจากไหนก้า ไปไหนมาครับ
ไปเที่ยวป่ะแม่
หืม
ไปมาจากหน้าผาป่ะแม่
ไปไหนลูก มาจากผาชนะไดเหรอลูก
อยู่ในมหาสนาใด
โอ้ยทำไมคุณตาอุ้มครับหืม
ไม่กล้า
ลงมาเดินได้แล้ว
เดินไม่ไหวป่ะแม่
กล้าพาไปหรือตาพาไปเนี่ย
จะพาไป
กล้าพาไป
โอ้เหรอ เปลี่ยนชื่อเนาะ
กล้าพาไปบ่
เปลี่ยนจากกล้าพาไปเป็นตาพาไปนะ ได้ไหมครับ
ได้
โอเค ถึงแล้วนะ กลับลงมาแล้วนะ
ผมลงมา
กลับจากผาชนะไดแล้วนะครับ
โอเค
อ่ะสวัสดีครับผู้ชมก่อน
ครับบ่แม่ครับ
สวัสดีครับผู้ชม
โอ
อ่ะ บ๊ายบ้ายจุ๊บจุ๊บคร
บ๊ายบาย
โนเก่งัมากเก่งมากเก่งมาก
บ โอเค
โอ้ยมาเก่งนะ